สวัสดีครับซุ้มไก่ชนน้องใบบัวครับผมก็ อ่า มาทำคลิป พี่ที่จองลูก เจ็ดสิบห้า พี ไว้นะครับผมแม่พันธุ์ตัว เจ็ดสิบห้า พี ไว้นะครับ ก็อ่า พี่ขอตัวผู้สองตัวเดี๋ยวผมคัดตัวสวยๆให้นะครับผมความจริงมันมีสวยตัวแดงตัวนี้ตัวในสุดนะครับแต่ว่าตัวนี้ มีคน จองไปก่อนพี่หนึ่งคนนะครับผมตรงนี้ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเพื่อความชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าผม ไอ้นี่นะครับผมตัวนี้รหัสกิฟต์นะครับผม สองแปดห้าพี่ดูในกลุ่มได้เลยนะ ก็คือผมตัวนี้ผมแบ่งไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวที่จะแบ่งให้พี่นะครับผม เป็นตัวผู้ตัวนี้หนึ่งตัวตัวแรกนะครับผม นี่นะครับสวย นะครับผมตัวนี้ตัวที่สอง อ่ะตัวนี้ตัวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ชมตัวนี้แล้วกัน อ่ะตัวนี้ตัวที่สอง นะครับผมอ่ะสวยๆทั้งคู่เลยเดี๋ยวมาดูรหัสกิฟกันนะครับว่าเป็นรหัสกิฟอะไร สองแปดเจ็ดนะครับผมอ่ะตัวสวยอีกตัว ตัวนี้นะครับ สองแปดหกนะครับผมชื่นชอบนะครับผมแจ้งนะครับ นะครับผมชื่นชอบแจ้งนะครับผมก็แบ่งแต่ตัวสวยๆนะครับผมกติกาเหมือนเดิมนะครับผม ข้อที่หนึ่งคือเลือกตัวสวยให้ลูกค้าก่อนนะครับผมข้อที่สองคือ ไก่คู่ละสามสิบใบแดงไม่รวมส่งนะครับ กติกาข้อที่สามก็คือไม่เห็นตัวไก่ไม่รับจองนะครับโอเคฝากติดตามนะครับผมซุ้มไก่ชนน้องใบบัวครับสวัสดีครับ